วหนูวันกด
ผมสิขอแถมพรก่อนสีลำนอไปนา
1 2 3 action
ฉลองให้โลดดีใจ
พี่อ๋อยสิล่ำแต่แคนมันมาพร้อม นะครับแคนมาพร้อม แต่ ผมสิ มั่งแคนแต่มั่งแคน
ผมสิซ้อมแค้น
ผมสิสอมแคน
บ่แม่นมาก
ผมขาดแค่นเอาละครับมาแล้วครับ
โอ้ ยอีพอยแม่เอ้ย
ปากข้อแผลมาแล้ว
เจ๊ไอพี่จ๋าพี่จ๋านี่บทไม่ใช่บทสรุป
ผลงานไหน
ไอผลงานโอ้ฮอน พี่จ๋าพี่จ๋า
เอา1 2 3ลูกท้ายรูปนะคะพี่หนึ่ง
พี่ออยมาพี่ออยครับพี่ออยครับ ผลงานครับ
1 2 3
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง
ครับผม
1 2 3
ขอรูปกล้องนี้หน่อยนะ
ครับ ขอรูปกล้องนี้ขอรูปกล้องนี้คือวิดีโอได้ไหมครับ
เดี๋ยวรูปก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
ครับผม
ผลงาน
ขอวิวนิดนึงครับ ขอวิวนิดนึงครับพี่จ๋าครับ พี่จ๋าครับผม วันนี้ นี่แหละ
มาแล้ว
คือผลงาน
ผลงานการสั่งสรรค์ของห้อง
ผลงานการ ลุยน้ำ
ลุยน้
ลุยน้ำเดี๋ยวกินต้มครับพี่น้องสุดยอดนะครับ
มาแล้วมีปลาคอเข้าไปยังก็คือ
เออปลาข้อกับปลาขาว
เออปลาขาวเออปลาขาวอะไร
เออปลาขาวปลาขาว
ปลาจีนปลาจีนปลาจีน
ปลาจีน
ปลาขาวปลาจีนบอกเออปลาจีนนี่แม่น
พี่อ้อยพี่อ้อยชิมเลยครับพี่อ้อยชิมเลยสำหรับปลาคอตัวนี้
โอ้ขอน ว่าบ่ไม่แม่นหมดเลย
ไม่ชิมปลาคอครับพี่อ้อยชิมปลาคอ อันนี้มันก้างเยอะ เออ
เด้อเด้อ
เอาเลยครับ
ว้ายหาเนี่ยมาหยุมเนี่ยนะอยู่หัน
ตะเกียบตะเกียบ
เอออะไรเออมันหอนแห้ง
ย่า
เออ
เนี่ย
พี่ออยครับ
หวานหวานครับหวานหวาน
ปลาคอตัวนี้มันอยู่หม่องนี้มันโดนแล้วตาดีว่ามันจับได้มันสุดยอดเหรอ
แน่นอน
พี่ออยลองชิมครับ เป็นไงครับพี่ออย
หวาน หวานเลย
สุดยอด
หวานเลย
ครับ อ่ะพี่ออยถือไว้เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตได้ชิมบ้างนะครับ
หวานดี
มันเป็นผลงานที่เขาสั่งเนาะ
แมนปลา
เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่า ปลามันปลาพอสิมีหรือเปล่าแต่ไก่มัน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยฮอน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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวางวางกันได้
วางวาง
วางวางวาง
วางเลยวาง
วางกันได้วางกันได้เออโอเค พี่น้องครับปลาตัวนี้ประมาณโลนึง
แมนตัวกำลังงาม
เออนี่
ปลากำลังเป็นเบาเลยใช่ไหม
ผมว่าปลาตัวนี้มันถ้าจอบจีบสาวอยู่
เอ้ยพักโยกก่อนแม่ นั่นพี่จ้านี่นี่หมวกดำแม่หมวกดำ
ปลาตัวผู้ตัวเมียมันเป็นยังไง
โอ้ตายมาที่นี่
นี่
มามา
ดูครับดูควัน
โอ้ยมันนอนเนาะเอามามาหันนี่เนาะ
โอ้หอมหอม
หอมแล้วเนาะปลาปลาบ้านเนาะมันปลาเลี้ยงเนาะ
อ่ะพี่ยกก่อน
สุดยอดเลย
บ่อธรรมชาติครับบ่อธรรมชาติ
บอลน้ำครับ
ครับผม
แต่กะถือว่าขอบคุณเนาะที่ว่า ยังติดแหเฮาอยู่
ยังไงเฮาได้กินอยู่นะ
เฮาได้ยินอยู่
ยานั่น
โอ้โหอี
ย่านตัว
โอ้ย
บอยแม่
ย่านกูดีกู
เออแนนแน
อืม
ย่าน
นหวานอ่ะ
ย่านกูดี
อืม
บอยแม่เอ้ย
กูย่าน
เออ
ยัง
ยังเราซะเออที่บอยยังเราทุกคนเลย
พ่อแม่เอ้ย
โอ้มันหวานนี่ดีเลย
เฮ้ยเอาแก้วมาเฮาไหม
มันป่ามันนี่เนาะ
สุดยอดเลยครับ
เนื้อมันไหม
อืม
เนื้อมันไหม
โอ้ยยังสีแสบพวกของใหม่เนาะ
อืม
ของใหม่ก็มันตัว
ครับพี่ลิน
อ่ะสุดยอดครับพี่น้องครับ
ลูกสาวเขาก็มัน
มื้อนี้เฮาได้กินปลาคอ
ครับ
นะครับเฮาสิได้ฟัง
ของพี่แต้มครับ
หมอลำม่วนๆจากน้องอ๋อยนำ
แล้วสิฮัดซ้ำฮัดลำใหม่แต่สิลองมือกัน
เออ
เอาเลยลูกหลาน
บ่ได้ลำดุนเฮียงเลย
คือ
ประมาณ 5-6 ปีเลย
คุณขอบคุณหลายๆปีไหนอยู่ดีไม่แห้ง
ไม่ครับพี่ป๋อมแกสอนผม
พี่ออย น้องออยแสงสินนี่แต่ก่อนนี่เพิ่
ให้มีโรคตับโรคปอดเด้อลูกหลานแม่ไงนี่ละ
นเป็นลำก่อนนำ
เป็นหมอลำ
เท่านั้นละ
ลำ
ลำก่อนลำ
แม่
ก่อนได้
สิ่ง
มึงกิน
ลำก่อนได้ลำสิ่งได้ลำลองลำยังได้
ลำก่อนลำสิ่ง
ครับจะมีสอ
คือไอ้
แม่วัด
หอแล้วก็
ย่อมน้อง
นี่
มีพวกพี่ชายครับ
อยู่อย่างคือเป็นหยังแบบกินเหล้าขาว
กินที่ละโตซ้ำค่ะ
ครับแล้วก็ทีมงานในเดช
แล้วก็ คือแอลกอฮอล์เนี่ย
บ่
เสียงยังแบบยิ่งใส
กินแล้ว
ตลอดเลย
ให้นู้นนั่นแล้วให้โตนี่
แต่ไอ้นี่คือสำหรับไอ้คือแบบ
โตซ้ำค่ะ
ไอ้สู้กับ
กินน้ำแม่แน่
แอลกอฮอล์อย่างบ่ได้เลย
ก็มีคน
จ้า
ก่อนคือวิธีไอ้บ่ได้
อายุมันยืน
มีสอหอแล้วก็
ดื่มบ่ได้กินนี่เพราะว่า
กินเราก็บ่ตายดอก
มี
เสียงมันไอ้นี่
ลูกบ่โรคตับโรคปอด
ในเดชมี
แต่ว่าย่อมน้องออยว่าเป็นหยังแบบว่า
สองสามคนครับประมาณนี้
ไปซ้ำไป
เสียงบ่ตกเสียงแบบใสมากเลยครับ
ผมปลูกฝังมาตั้งแต่หาดล่ำใหม่ๆเนาะเพิ่นว่า
เฮ้ย เป็นน้ำแนวมันตัวละ
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยที่เกิดหาดล่ำอยู่เนาะ
เฮ้ย แนวผ้า
เรา
มันจะมีขันไข่
ล่ำผ้ามวน
อ๋อ
ออกเพิ่นที่เป็นขันไข่ออกมันสิมีเหล้า
แนวผ้าดี
เออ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 อ๋อ
ขาว เนี่ยมีนี่คือ
ครับผมครับ
ก็ก้อนเกิดหาดทุกครั้งอะ
ที่เยอะอยู่ครับมีพี่โต้
อืมอืมอืม
กินเหล้าไข่ออกห่อ
พี่โต้
ครับผม
กินเหล้าไข่ออกห่อน่ะขึ้นไปจังล่ำ
อืม
นี่เราค่อยออกที่
ครับ
เยอะอยู่ครับหุ้นเยอะอยู่
ล่ำมวน
แต่ไอ้ยอมรับเจ้าของว่าไอ้น่ะ
ครับ ก็
สาธุเด้
คือ
ประมาณปีหนึ่งครับ
อ
ไอ้บ่ได้มาแบบ
เทพบุตรเทวดา
สายที่ว่า
หมอลำ
เทวพระพุทธเจ้า
ต้องยกอ้อย่อคู่อหย่าง
ก็
พระ
ต่างๆก็เลยว่า
โส
มันก็ลากยาวถึงปี
ไอ้บางทีไอ้ก็ยัง
รักษา
สองเลยครับ
บ่ฮู้แต่ว่าได้มาเจอน้องว่า
ลูกผู้ขาอยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
มี
มาลาก็ดีก็คือ
ที่ไอ้ฮู้อย่างคือแบบ เพลงทุกเพลงของน้องอ๋อยแสงสินน่ะ
ก็คล้ายๆตะวันแดงครับ feel เดียวกันครับ
ถ้าบ่ได้ถึงเนี่ย เพลงจะบ่ได้ feel จะบ่ได้อารมณ์
อ้าวได้ยินบ่เพียงทุกเพลงที่ผมอัดผมจะกินเหล้าก่อนแล้วผมก็ไปอัด
ทุกเพลง ผม ไอ้บ่แม่นผมไอ้น่ะ ไปนั่งคุยกับอาจารย์เทค
อ่า
เป็นขวดครับ
อาจารย์เทคครับ ออยนี่ถ้าบ่ได้ดื่มนี่
บ่เฮ้ย ไปยืนที่นู่น
บ่ได้เด้อ้ายว่าซั่น
ไปรับ
อ่า
ก็เลยว่า
เงิน
มีปกติ
อุ้ยเนาะแสดงว่า
แม่น ผมไปอัดเพลงกับอาจารย์เทคเนี่ยอาจารย์เทคสิซื้อเหล้าขาวไว้ผม
ไม่แน่ใจน่าจะ
น่ะ
แล้วซื้อเหล้าขาวไว้ผมใน
80
เราขาว
ห้องอัด
เคล็ดลับเคล็ดลับบ่
ผ้าหาว
แม่น
แม่นเคล็ดลับ
เฮ้ย เราขาวผ้าหาว
มันเป็น สูตรหรือเป็นศาสตร์ถึงเป็นสูตรถึงเป็นศาสตร์ไอ้ก็บ่ฮู้นะ
เป็นบ่ได้ตัวผมเองนี่ผม
เราขาวเป็นสูตรเป็น
ยินดีต้อนรับ
มองว่าในการที่เฮากิน
ศาสตร์ แต่มาแต่ไหนไหน
ครับ
ชวนพี่หนุ่มมาด้วย
ผมสิกินเหล้าขาวในเวลาผมอัดเพลงต้องเป็นเหล้าขาวเพราะว่า
อ่าเหล้าขาว
สาธุลูกหลาน
ผมมองว่า
ใจดีไม่แน่
ข้อผมมันโล่ง เวลาร้องเพลงแล้วข้อมันโล่งแล้วสอง
อ่า
ข้อมันห่อนไว้
ครับ
พูดเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ กูบอกแม่มึงว่า
มันมีแบบหนึ่งที่
ย่ามไปกินเหล้าขาวก็เบามวน
ไอ้รู้สึกว่าไอ้เคยมานั่งตรงนี้ว่ะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
อืม
แบบเลยเมื่อกี้อ่ะ
เดจาวูใช่ไหมพี่
อืม เดี๋ยวจะพูดกันเดี๋ยวจะพูดแหละ
ไม่รู้แต่พี่จะเป็นคนไม่ใช่อะไรนะที่
อืม
ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยหรือ
ครับ
อืม
เหตุการณ์ที่มันแวบเข้ามาว่าเคยรู้สึก
อืม
ว่าเคยเป็นแบบเนี้ยแล้วมันจะแวบเข้ามาเลย
อ่า
มันมีหลายเหตุการณ์อยู่
เออ
แต่ว่าที่ไอ้คุยน่ะคือแบบ ไอ้ยอมรับว่าการที่เฮาดื่มเนาะ
ครับ
มันเป็นการล้างคออีกแบบหนึ่ง
ล้างคอเขาเองแม่นครับ
มันก็ข้อห่อนตัวละเฮ้ย
เออ
แม่ว่า
ถ้าผมไม่ได้ดื่มเนี่ยร้องเพลงนี่
คันร้องเพลงอะไร
โอ้ยมัน
กินเหล้าขาวลงไปเป็นหนึ่งสอง
เคยว่ามันขัดนะครับขัดอยู่ใน
ครับครับครับ
เป็น
คอเขาเนี่ย
แต่ยอมน้องออยผมยอมน้องออยเลยคือแบบ
ครับ
คือไอ้น่ะ สำหรับไอ้ที่ไอ้ลองเจ้าของคือ เวลาที่เขาเดินทางคอนเสิร์ตหลายๆเนี่ย
ครับ
ถ้าคอนเสิร์ตแรก2 3 4เนี่ย
สิบ่เป็นหยังดอกสิบ่เป็นหยัง
ธรรมดาเด้ แต่พอ4 5 6ไปแล้วเนี่ยโอ้
โอ้ยบอกว่าสกี้ได้มาก็บ่สิ
<laughs>
มันสิบ่ไหวเนาะ
สัวสัว
แม่นแม่นบ่ไหวแต่ว่า
แต่ว่า
คือบางครั้งเฮาไอแอลกอฮอล์เนี่ยเฮาบ่สู้
ไม่ใช่เลี้ยงมันจะไรมันก็สัวตอนนั้น
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้
เออสัวก็สัวนะ
ดีใจเนาะได้ให้เฮาได้มาเจอน้องแล้วก็ได้มาเฮ็ดกิจกรรมหลายๆอย่าง
บ่ได้กัดตัวหนึ่งก็บ่ได้บ่อย
บรรยากาศสบายนะทาง
ได้ฮู้วิถีของน้องอ๋อยนำแล้วก็ได้มาฮู้การอัด เพลงของน้องอ๋อยนำ
ครับ
แต่มื้อนี้พิเศษที่สุดคือ
วาสนา เฮ้ย
ได้มาฟังน้องอ๋อยล่ำสดๆนะครับ แต่ตอนนี้ขอสอมแค้นก่อน
ได้สอบแค่นก่อน อะไรนะ
เฮ้ย
<laughs> ขอสอมแค้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็สีทวดก่อนล่ำกันคือกัน
ครับผม
วาสนาอ่อย
สีทวดก่อนล่ำกัน
วาสนาอ๋อย
วาสนาไม่ไง
บ้าน
เลี้ยง
แต่
จะได้ไหม
หลานมา
ว่ายายสีเนี่ยผม
เลี้ยงสัวสัว ขันสัวก็ไม่ลูกไม่ไงขันดีก็ไม่ลูกเขา
<laughs> โอ้แต่ยอม
แม่ก็เสียใจ
ยายสี อัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ไม่สนใจ
แพนกล้องไปที่ยายสีนิดนึงครับ
ไม่เป็นไร สีบ่มองหูมี
สีมาเมา
สินแล้วคือ
ครับผมครับ
แม่ไปเบิร์ดลูกเสือสวรรค์ไปเบิดก่อน
โอเคครับมื้อนี้ พี่น้องสิได้ฟังน้องออยแสงสินล่ำใส่แค้นของตาได้ว่าแน่นอน แต่ขอ
ป้าเป่าแค่มันถึงเนี่ย
สอมแค้นก่อนเด้อ
ได้โดนได้ละได้โดนได้ละที่สีร่อง
ป้า
<laughs> โอเคครับ
ล่ำไปบ้าง
เป่าแค่มันถึงเนี่ยแหละ
ผมครับ
แค่ตัวนั้นมันมาถึงเลย
แม่ผมก็
ร่มพัดไทยไปร่มพัดคอย
ตอนนี้ผมข
เพราะอย่าง
อสอมแค้นก่อน
อ๋ออย่าง
เป็นสอมแซมได้สอมแค้น
เอาแก้ม
ไม่ได้ซ่อมแซมแล้วคอมแคน
ใช่ไรไอ้นี่เฮา
ทำไมจึง
เจ้า
น้อง
ไม่ซ่อมมา
จ่ายเลย
บ่แม่นไอ้นี่ไหมไอ้
อันไหน
ไฟเชือกไหม
ไม่อยาก ยุบผมบ่ โอ้
ชีวิต
พี่
พี่เจี๊ยบกุญแจอยู่กับเราทั้งสองอันเลย
โยนลงมาโยนมาดงดง
ยนบึม
โทษทีนะโทษที
เรา
ตกน้ำนี่เรียบร้อยแล้วห้อง
บ่ได้นั่น คนซื้อไว้กูบ่ได้
สองอันแล้วนะ
เอาปั๊บปั๊บ
ตกน้ำนี่จักหมื่นบุดอกนี่
ไป
มันสิเฮ็ดหนักอยู่
เอฟกับซอนเนาะ
เอา
บ่ฮู้แล้วตัวใดมันมีปัญหา
เฮ็ดหยัง ก็อยากไว้ให้ลูกแล้วโอ้
มันค่าข้างในนี่
ย
แล้วพบกัน EP
เนี่ย
คันมันมีโต
ถัดไปนะคะ
มันน่าจะหลุด
แม่ก็บ่อยากได้
ฝากกด
ว่าไอ้วานะ
ดอกแม่บ่มีลูกไปดอก
ติดตามด้วยนะ
แม่ก็สิ
แต่